เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับเกม Undertale Crazy Multiverse Timeline แล้วก็เราก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่ ซึ่งตัวอัปเดตใหม่ครั้งนี้ก็จะเป็นตัวละครของ Error 404 V2 แล้วก็มากับช่อง Shirone Anna ที่อยู่บนหัวผมเองฮะ ใช่ฮะ วางคอด้วย
เงะเยอะ
<laughs> ก็ ทางฝั่งของอันจะไม่มีตัวใหม่นะ ผมมาเดินเล่นเฉยๆผม
ๆปวด
ก็จะมีตัวอัปเดตมา 2 ตัวที่เป็นตัวใหม่ แล้วก็อีก 2 skin ตัวใหม่ 2 ตัวก็คือError 404 ตัวของ V เวอร์ชัน2 V2 กับอีกตัวหนึ่งคือเหมือนจะมาจากเมะอะไรสักเรื่องหนึ่งไม่เคยดู ก็คือ Curse Devil บวกกัน Devil ถ้าใครรู้ก็บอกไว้ก็ได้ ส่วนอีก 2 skin จะเป็น skin ของ Loading Sand ซึ่งเป็นตัว game pass ซึ่งผมไม่มีอาจจะรีวิวให้ไม่ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของกิจเทลคาร่า
เทลคาร่าที่เป็นปัดอีกิว
ใช่
ปัดอีกิว
แล้วก็จะมีส่วนของอีเวนต์ของกล่องของขวัญมาอีกแล้ว ซึ่งจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ เป็นกล่องของขวัญ
เงียบ
ใช่ แล้วสามารถเก็บได้ สามารถฟาร์มคอกับโซได้ในช่วงนี้ที่ดีมาก
เงียบ
แล้วก็อาจจะมีโค้ดมาใหม่ ซึ่งโค้ดใหม่เดี๋ยวแปะไว้ใต้ description เอง ใต้คลิปแหละ ไปกดดูกันได้
ยาเลือสี่สี่วีทูกับกิฟอีเวนต์ V3 นะ
ใช่ โอเคฮะงั้นเรามาดูของตัวละครกันดีกว่า
เย่เย่
Error 404 V2 หรือ Error 404 เวอร์ชัน2 มีเลือดต้นอยู่ที่ 25,000 ก็จะมาดูตั้งแต่ท่าแรกกัน ท่าแรกก็จะเป็นท่าระยะใกล้เลย เหมือนท่าเหมือนกับร่างแรกคือ The ไม่ใช่ The Breaken หรือ Broken เนี่ยแหละ Broken Soul ก็คือจะเป็นการโจมตีระยะไกลด้านหน้า สร้าง damage 5,000 ใช่ไหม
5,000 5,000
โอเค อารมณ์เหมือนเป็นท่าทำลายดวงวิญญาณ โอเค ต่อไปจะเป็น404ออร่า
ทีละ1,050เอื้อแตก
นั่นแหละฮะ
ขอโทษที่มีแค่น้องคอที่เลือดเยอะสุดแล้ว
โอเค อ
แมวัตุย
นกลับมาแล้วฮะผม นี่ เพราะฉะนั้นก็ต่อกันเลยดีกว่า ต่อไปคือ404คลิก เป็นท่าเตะ นี่แบบนี้
โอ้ย 1,300
damage 1,300 เป็นท่าเตะแล้วก็จะมีเศษดินที่ติดเหมือน error ไปด้วย เป็นการแบบว่า dash ไปข้างหน้าด้วยนิดหนึ่ง
ดินถล่ม
ต่อไป Error 404 String Attack เป็นการใช้เส้นด้าย ไม่ใช่ได้เป็นการจับแต่เป็นการโจมตี
1,150โอ้โอ้ย เดี๋ยว
1,150 โอเค
ใช่ฮะ
ส่วนนี้ก็ท่าใหม่เหมือนกัน Main Frame
อุ้ย1,000
จะเป็น ที่รู้คือนอกจากสร้าง damage แล้วจะล็อกศัตรูไม่ให้ออกจากพื้นที่ด้วย จะเป็นการเปิดวงที่กว้างมาก
ไม่ไม่ว้าว
นะนี้
เลื่อนรถไปอยู่ดีก็ลดอย่างรวดเร็ว
ใช่ ถ้าจะไปอยู่ขอบของไอ้นี่ของเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอบของ mainframe มันจะสร้าง damage เรื่อยๆ ถ้าใครจะหนีนะ เอาง่ายเป็นท่าไว้ล็อกศัตรูเพื่อไม่ให้ศัตรูหนีโดยเฉพาะเลย ล็อกกว้างที่สุดในเกมแล้วมั้ง อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Error 04 Blaster แหละ แต่ชื่อมันชื่ออะไรอะ More Dark Gaster Blaster เป็นท่าเหมือนเดิมนะ แต่เอฟเฟกต์สวยขึ้นกว่าเดิม damage เท่าไหร่
อีกที
อ้าว
1,800
1,800 โอเค
งับ งับ
ที่เหลือก็จะเอาเป็นท่าที่แบบเคยเห็นก่อนแล้วกันนะฮะ
งับ
ก็จะมีอย่างเช่นท่าที่แรงเป็นกระจายอย่างเช่น Ultra Sting แบบนี้
โอ้ย
God Ray ก็จะเป็นท่าเดิม Error 04 Shortcut ยังมีท่าเสริมนี้อีกก็คือ Error Sting ก็คือเป็นท่ายึด ตึงศัตรูไว้นั่นแหละฮะ ที่มันจะตึงกลับหัว แต่นี้ใช้ไม่โดน ไม่เป็นไรฮะ ทุกคนเคยเห็นแล้วล่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวท่าสุดท้ายแล้ว ซึ่งท่านี้เป็นท่าที่แรงที่สุดที่เข้ามาคือ
ไปอยู่ละ
Red Zone ซึ่งท่านี้ดูมาแล้ว damage จะสร้าง damage 10,000กับ ศัตรูที่มีเลือด 10,000 พอดีเป๊ะ ไม่ใช่ดิ ต้องพูดว่าเลือดแบบว่าตัวไหนต่ำกว่า10,000หรือ10,000พอดีคือจะ one shot เลย
วันฮิตไปเลย
คือเป็นท่าที่แรงมาก
แต่น้องคอนี่คือ หนึ่งหมื่นนะ
ใช่ ซึ่งน้องคอ ถ้าน้องเลือด 10,000 เป๊ะ ถ้าโดนทีเดียวน่าจะตาย เนี่ย เดี๋ยวเรารอน้องเลือดเต็มก่อน โอเค ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะ เอาละ เราจะมาลองดูท่า Red Zone กัน ท่า Red Zone จะเป็น ท่าที่มีวงสีแดงรอบตัว แล้วจะมีคำพูดขึ้นมาว่า Don't you dare come near me และเมื่อเข้าใกล้ศัตรูแล้วก็คือจะเป็นการเหมือนจับแยกส่วน แล้วก็ทีเดียวตายฮะ damage 10,000 อย่างที่ว่าไป น้องคอมีเลือด 10,000 พอดีสำหรับ skin นั้น ก็คือนั่นแหละฮะ เป็นท่าที่โหดมาก ไว้ตัดเลือดคู่ต่อสู้ได้ดีมาก ถ้าเลือด แบบว่าคู่ต่อสู้มีเยอะอย่างเช่น 20,000 หรือ 30,000 up ขึ้น หรือไม่ก็เอาไว้ที่แบบว่าจัดการคนที่แบบว่าเลือดแบบว่า 10,000 พอดีหรือต่ำไปกว่านั้นได้ทีเดียวตายเลย แถมไม่ต้องอะไรมากด้วย
นั่นแหละสภาพ
แค่เดินเข้าใกล้ก็พอแล้ว เป็นท่าที่อยู่นานระดับหนึ่ง แต่มันก็คงจะเป็นข้อเสียแหละก็คือมันก็คือเป็นท่าระยะใกล้ แต่ก็ไม่ได้ยากเท่ากับไอ้ท่า Breaking Soul ที่ว่ามันอยู่แค่ตรงหน้าและแค่แป๊บเดียว นั่นแหละฮะสำหรับ4ก็จะมีเท่านี้นะครับ 4 V2 ต่อไปก็จะเป็นตัวที่มาใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่าจากในเรื่องไหน เดี๋ยวเอามาดูให้กันตรงนี้แหละฮะ โอเค ตอนนี้ก็จะมาอยู่กับตัวใหม่ 2 ตัว ไม่ใช่ตัวใหม่ skin ใหม่ 1 แล้วก็ตัวใหม่ 1 ก็คือตัวของ Curse Devil บวก Gun Devil กับคาร่าที่เป็น skin
บัตรอีกิว
ใช่ หรือให้แปลไทย มันก็คือคุณ นั่นแหละ ง่ายๆ ก็คือ
มันก็คือ ตัวละครคุณนั่นแหละ
ใช่ อ่ะแล้วงั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวของส่วนของ skin ของ คาร่าก่อนละกัน ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็แค่นี้เอง แล้ว
มันก็เหมือนเดิม
จะมี ใช่ ก็จะมีท่าทางการจับมีดเป็นเอามีดไปข้างหลัง เนี่ยไหนถือมีดแต่ละสีสิ ก็จะมีแต่ละสีอย่างนี้เลย ดำ น้ำเงิน ฟ้า ม่วง เหลือง ใช่ และรู้สึกว่าท่าวิ่งก็จะเปลี่ยนไปด้วย คือจะมีท่าวิ่งเป็นของตัวเอง ถ้าท่าวิ่งคล้ายผมเลยฮะเนี่ย กระโดดก็ด้วย
เหมือนกันเลยเนี่ยตัวดึงดึงนี่ก็เหมือนกัน
ถ้าเกิดถือมีดก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งด้วย เนี่ย มันจะเป็นท่าแบบนี้ ต่างกัน
แต่ละคน
ก็นั่นแหละฮะ ส่วน skill ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน เนี่ย อันก็ใช้ไปเลยเต็มที่ แต่ skill
มันจำเป็นต้องใช้ก็ได้นะจริงอะ
เนี่ย ก็แบบใช้คนอื่นดูเฉยเนี่ย เนี่ยลูกสีดำ เนี่ย เหมือนเดิม Hex Ball Hex Slash เนี่ย สีดำอันใหญ่ สีฟ้า สีม่วง สีเหลือง เนี่ย คือท่าทุกอย่างเหมือนเดิม
เดี๋ยวนาย
ฟันแดง Special Hail
ปีเกียฮิล นั่นแหละก็เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ฮะ แล้วก็ไม่มีสีเขียวเหมือนเดิม
แต่สีเขียวแบบ จะประดับไหมฮะ
เลือดเท่าไหร่นะ
15,000
15,000 โอเค โอเค งั้นเรามาดูตัวใหม่จริงๆเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของCurse Devil Gun Devil นะฮะ ก็จะมี2 phase phase แรกมีเลือดเพียงแค่10,000เดียว จะมีอยู่ กี่ skill เนี่ย 7 skill ใช่ 7 skill ก็ skill แรกก็คือ slash แล้วก็จะถือดาบขึ้นมาด้วย นี่ จะเป็นการฟันแบบนี้
650เนี่ยตี650นะฮะ
650 โอเค Curse Area
750
750ก็จะเป็นสร้าง Area รอบๆแบบนี้ โอเค มันอยู่นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้1,500มีด้วยเหรอเนี่ย
The fuck
มีแว็บ1,500ด้วย ว้าวเจ็บจุย
โอเค ต่อไป Curse Room
500
ชุบ เออท่าเดียวอ่ะ Error 404ฮะ แต่ว่าเป็นสีดำ
อืม
คล้ายๆกับท่า Mainframe เลย เนี่ย ล็อกเป็นสีดำแบบนี้เลย แต่เหมือนจะไม่สร้าง damage หรือเปล่าวะ เห็นเหมือนอันไม่โดน damage
ไม่โดนไม่โดนนะ
หรือเปล่า เดี๋ยวลองอันลองเดินไปขอบๆพวกไอตอนพี่สร้าง room ดูหน่อย เดี๋ยวไปดูนะ
อืม
skill รีนาน
ขอบขอบแล้ววะ
โอเค สร้างละ เลื่อนรถไหม
ไม่มีชนเนี่ย
โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่สร้างเหมือนกับของ 404 ฮะ 44 มันสร้าง damage ด้วย โอเค ต่อไป Curse Slash นี่
โอ้ยพัน
1,100 โอเค Dash Slash ก็ dash เข้าไปฟัน
1,000เหมือนกันจ้า
เหมือนกัน The Curse Devil
750 200 250 สลับไปมา
What the fuck ท่าอัน
ลอย
ท่าทางอันเป็นไรด้วยเมื่อกี้
เออ
โอ้ แต่เป็นดา
อุ้ย 1,500
โอ้เป็นการสร้าง damage เรื่อยๆแฮะ
จ้ะ750สู่250สลับไปมาจากนั้นก็จบลงที่1,500จ้ะ
เดี๋ยวนะ
1,500พอดีเป๊ะ
เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง นี่ อ๋อ มาล็อกศัตรูด้วย อ๋อ เหมือนหักแขนหักคอหักขาศัตรู แล้วจับล็อก
150 250 250ออกไปรอบไป750หลอนเลยโอ้ย1,145สงสัยจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
น่าจะต่างกันอยู่ก่อนหน้านี้เห็นเป็น750 250แล้ว1,500
ทุกคนไม่ต้องแปลก
อันนี้มาไม่เกินเท่าไหร่
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเสียงอันแหละ เพราะตอนนี้เสียงอันกำลังน่าจะเน็ตแดงอยู่นะครับผม โอเคฮะ ไม่เป็นไร
I hate it
<laughs> โอเค ก็จะมีวันนี้ แล้วก็ที่เหลือก็ท่าแดนละ ต่อไปก็จะเป็นเฟส2 ก็เดี๋ยวจะให้อันทำให้ผมเข้าเฟส2ก่อน มา
อืมได้ใช่ไหม
โอเค ได้แล้ว
เน็ตแดงแฟกเมื่อกี้
<laughs> โอเค
ตีไม่ติดด้วย
นี่ก็จะเป็นเฟส2 มีเลือด 15,000 อันนี้น่าจะเป็นกันเดวิลแหละ คือเหมือนมีปืนงอกขึ้นมาจากบนหน้า แล้วก็ที่แขนข้างหนึ่ง โอเคฮะ ก็ skill ก็จะเปลี่ยนไปเกือบทั้งหมดเลย จะเป็นเหมือนเกี่ยวกับปืน โอเคฮะ ท่าแรก Crazy Shot
850
850
ประมาณ3ที3ถึง4ที
อ๋อ Dash Attack
เอือ1,000
1,100 Devil Aura
950 750รวมก็เป็น 1,700
การ Devil Shortcut แค่ Shortcut เฉยๆ Rage คำราม
1,000
1,000 Strong Shot
เออ
ยิง
1,000
Triple Strong Shot
ก็1,000
โอเค แค่กว้างขึ้น โอเคฮะ ก็จะมีส่วนประมาณนี้แหละฮะ ตัวของ Curse Devil Gun Devil ส่วน Loading Sand เนี่ยไม่มีจริงๆ อาจจะต้องไปหาดูจากช่องอื่นไม่ก็ถ้าเกิดผมสามารถหาภาพตัวละครตัวอย่างมาได้ก็อาจจะเอามาให้ดูแหละ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็คือไม่มีแล้วฮะ นั่นแหละ ส่วนที่เหลือก็มีไม่มีอะไรนะผมก็จะมีเท่านี้สำหรับอัปเดตครั้งนี้ครับผม งั้นก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่องSonoda The Hedgehog แล้วก็ Shirone Anna ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมเด้อ
ไม่นะไม่เกี่ยว
<laughs> ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย